ดอกบัวทองคำเปลวครึ่งหนึ่งคือเครื่องยืนยันแทนใจของศิษย์พี่ข้ากับหญิงที่เขารักปิ่งเยี่ยนเลยพูดขึ้นมาว่าศิษย์พี่เฟิ่งผู้นี้ก็ยังนับว่าเป็นอาจารย์อาของข้านะสิคิดไม่ถึงจริงๆเขาจะลุ่มหลงในเรื่องความรักได้ถึงเพียงนี้แล้วทหารก็เข้ามาท่านทั้งสองพร้อมหรือยังแม่ทัพสั่งข้าให้มาเชิญท่านทั้งสองไปแม่ทัพบอกว่าสงครามครั้งนี้ได้รับชัยชนะล้วนอาศัยความช่วยเหลืออย่างสุดกำลังของท่านทั้งสองคนคืนนี้ท่านแม่ทัพจัดงานเลี้ยงในค่ายรางวัลกับทหารที่สร้างผลงานอาจารย์หลิวเลยบอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะตามไปเดี๋ยวนี้อาจารย์หลิวเลยบอกกับปิ่งเยี่ยนว่ายังไม่รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกปิ่งเยี่ยนเลยบอกว่าข้าไม่ค่อยอยากไปอาจารย์หลิวก็เข้าใจอ๋อพ่อเข้าใจแล้วเจ้ากำลังคิดว่าเจ้าสร้างผลงานใหญ่แม่ทัพต้องให้เจ้าดื่มสุราแต่เจ้ากลับคออ่อนกลัวว่าจะเผยพิรุธใช่ไหมปิ่งเยี่ยนก็พยักหน้าเช่นนั้นก็ดีเดี๋ยวพ่อไปเองอาจารย์หลิวก็มางานเลี้ยงเฉลิมฉลองที่แม่ทัพหยวนจัดขึ้นแล้วทุกคนก็ดื่มให้กับแม่ทัพหยวนขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานแม่ทัพหยวนก็นั่งเหม่ออาจารย์หลิวได้เข้ามาหาเขาแม่ทัพท่านมีเรื่องในใจหรอแล้วแม่ทัพหยวนก็ถามถึงปิ่งเยี่ยนอาจารย์หลิววันนี้ลูกศิษย์ท่านคนนั้นไม่มาช่างน่าเสียดายยิ่งนักตอนแรกยังอยากให้รางวัลเขาดีๆอาจารย์หลิวเลยบอกว่าศิษย์เล็กของข้าคนนี้นี้เหน็ดเหนื่อยเกินกำลังร่างกายไม่ค่อยดีข้าให้เขากลับไปพักผ่อนแม่ทัพหยวนก็ยิ้มออกมาลูกศิษย์ท่านคนนี้อุบายล้ำลึกนั่นชวนให้ผู้คนกล่าวชื่นชมไม่ขาดปากอาจารย์หลิวก็ชมปิ่งเยี่ยนเด็กคนนี้ช่างเฉลียวฉลาดเหนือคนแม่ทัพหยวนก็เห็นด้วยไม่เพียงเฉลียวฉลาดยังเป็นคนตรงไปตรงมาเพื่อพี่ชายก็เข้ามาในจิ้งโจวเพียงลำพังเพื่อช่วยทหารคนอื่นความคิดสารพัดวิธีอาจารย์หลิวจึงบอกว่าเพื่อท่านแม่ทัพก็พยายามสุดความสามารถเหมือนกันแม่ทัพหยวนจึงบอกอาจารย์หลิวนั่นสิพรุ่งนี้เช้าข้าจะช่วยตู้ปินข้าจะส่งจดหมายไปถึงแม่ทัพกองทัพอื่นๆเขาตรวจสอบสถานะของทหารในสังกัดช่วยตู้ปินตามหาพี่ชายจะได้พวกเขาสองพี่น้องอยู่กันพร้อมหน้าในเร็ววันอาจารย์หลิวก็ขอบคุณแทนปิ่งเยี่ยนท่านแม่ทัพเป็นคนมีน้ำใจเพียงแต่คิดถึงว่าตู้ปินหาพี่ชายพบแล้วตามพี่ชายจากไปข้าเองเป็นอาจารย์ก็คงอะไรอาวรณ์อยู่บ้างเหมือนกันแม่ทัพหยวนก็ใจหายขึ้นมาทำไมตู้ปินเตรียมไปจากที่นี่หรออาจารย์หลิวเลยบอกว่าตู้ปินมาเพื่อตามหาพี่ชายหากพบพี่ชายเขาก็ต้องติดตามพี่ชายไปแน่แม่ทัพหยวนก็พูดอย่างปงๆเมื่อเขาตัดสินใจไปจากที่นี่ข้าก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาขณะที่อาจารย์หลิวกับแม่ทัพหยวนกำลังมองเหล่าทหารที่กำลังดื่มอย่างมีความสุขกันอยู่อาจารย์หลิวก็หันมามองแม่ทัพหยวนซึ่งสีหน้าของเขาดูเศร้ามากท่านแม่ทัพข้าว่าท่านสีหน้าย่ำแย่เล็กน้อยนั้นเชิญกลับเข้าไปในค่ายข้าจะช่วยตรวจดูให้ท่านอาจารย์หลิวก็บอกกับแม่ทัพหยวนว่าบาดแผลจากธนูของท่านแม่ทัพก็เกือบหายดีแล้วลักษณะชีพจรก็สม่ำเสมอมีกำลังแต่ท่านแม่ทัพสีหน้าหม่นหมองมีเรื่องอะไรในใจหรือเปล่าแม่ทัพหยวนจึงยอมพูดออกมาครั้งแรกตอนข้าเจอตู้ปินข้าก็รู้สึกว่าเขาคุ้นหน้าเป็นพิเศษข้าถามเขาเขาก็บอกว่าพวกเราเคยเจอกันในสนามฝึกมาก่อนข้าอยู่บนม้าส่วนเขาอยู่ข้างล่างแต่ข้าก็รู้ว่าไม่ใช่ครั้งนั้น ข้านึกออกแล้ว บนถนนในจิ้งโจวมีบัณฑิตคนหนึ่ง เขาจะมาสมัครเป็นทหาร เขา ไม่ใช่ บัณฑิตคนนั้นเหมือนสูงกว่าเขาหน่อย อายุก็โตกว่า สามสี่ ปี อาจารย์หลิวก็นึกขำในท่าทางของแม่ทัพหยวน ตู้ปินมาเมืองชายแดนกับข้า ข้ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจ ก่อนหน้านี้ท่านไม่เคยเจอเขามาก่อน แม่ทัพหยวนก็ไม่เชื่อ ข้า ข้ารู้สึกคุ้นหน้าเขา อาจารย์หลิวเลยพูดขึ้นมาว่าข้ามีปริศนา หากท่านเดาปริศนาออกได้ ออกหนาที่วนเวียนอยู่ในใจของท่าน ก็จะมาลายหมดไป แม่ทัพหยวนเลยบอกว่า ถ้างั้นก็พูดมาเลย อาจารย์หลิวเลยบอกว่า กระต่ายตัวผู้ขาแกว่งไกว กระต่ายตัวเมียหลีตามอง ทั้งคู่เดินบนพื้น ใครเล่าจะแยกออกว่าตัวผู้หรือตัวเมีย แม่ทัพหยวนเลยพูดมาทันทีว่า ตู้ปินเป็นสตรีเหรอ อาจารย์หลิวก็พยักหน้า แม่ทัพหยวนจึงคิดมาได้ว่าแม่นางที่เขาเจอในคืนนั้นก็คือตู้ปิน ที่แท้ก็คือนาง อาจารย์หลิวก็หัวเราะขึ้นมา แม่ทัพหยวนยิ้มออกมาอย่างสบายใจ แม่ทัพหยวนจึงเปิดกล่องที่ใส่ผ้าพันคอของปิ่นเยี่ยนเอาไว้ ผ้าพันคอผ้าไหมผืนนี้ก็คือของนาง อาจารย์หลิวก็พยักหน้า เพียงแต่เรื่องนี้ภายในมีอุปสรรค ยังไม่ใช่หลี่อวิหลูของสำนักยุทธหยางโจวที่เดิมทีจะแต่งให้ท่านพอรุ่งเช้าแม่ทัพหยวนก็กำลังเขียนอะไรบางอย่าง ปิ่งเยี่ยนเข้ามา ท่านแม่ทัพควรทำแผลได้แล้ว ปิ่งเยี่ยนก็เดินมาดูว่าแม่ทัพหยวนกำลังทำอะไรอยู่ ท่านแม่ทัพเขียนอะไรหรือขอรับ ถึงได้ใจจดจ่อขนาดนี้ แม่ทัพหยวนลุกขึ้น แล้วบอกให้ปิ่งเยี่ยนดู เจ้าลองดูสิ นกจีจิ๋วกู้ร้องเพียกหาคู่ อยู่บนเกาะแก่งกลางสายธาร สตรีผู้งามพร้อม เจ้าตกเป็นที่หมายปองของบุรุษ แม่ทัพหยวนเลยพูดขึ้นมา ตู้ปินเจ้าช่วยข้าดูอักษรนี้เขียนเป็นยังไงบ้าง ปิ่งเยี่ยนคิดในใจว่าหรือแม่ทัพคนนี้จะเขียนไปจีบสาวที่ไหน ตัวอักษรของท่านแม่ทัพเผยถึงบารมีเรียกได้ว่าลายมือสื่อถึงตัวตน เพียงแต่ไม่รู้ว่าเหตุใดท่านแม่ทัพต้องเขียนสองวรรคนี้ หรือว่าในใจของท่านแม่ทัพมีคนที่ชอบพอแล้วหรือยังไง แม่ทัพหยวนก็พูดขึ้นมาว่า ใช่ ก่อนหน้านี้โชคดีรู้จักสตรีนางหนึ่ง หญิงผู้นี้รูปโฉมดุจเทพธิดา ปราดเปรื่องบริสุทธิ์เยือกเย็น ไม่ข้าชอบยิ่งนัก แต่ในใจข้ารู้สึกหวาดหวั่น รู้ว่าแม่นางผู้นี้มีใจตรงกับข้าหรือเปล่า ปิ่งเยี่ยนก็เข้ามาปลอบเขา ท่านแม่ทัพทำไมท่านต้องหวาดหวั่นด้วย โบราณว่าไว้ โฉมงาม ต่างหลงรักวีรบุรุษ แม่ทัพมีคุณงามความดีเลื่องลือ เก่งทั้งบุญและบู๊ ว่าไปก็รูปงามหล่อเหลา ต่อให้เป็นผู้หญิงที่ดีแค่ไหน หากพบท่านแล้ว นั่นก็ต้องมอบใจให้ท่านกันทั้งนั้น แม่ทัพหยวนก็รู้สึกเขินๆ เป็นเช่นนั้นเลยเหรอ ข้าดีถึงเพียงนี้เลยเหรอ หากพูดเช่นนี้แล้ว ตู้ปิน หากเจ้าเป็นหญิง ยินดีแต่งให้ข้าหรือไม่ ปิ่งเยี่ยนก็ตกใจ ข้าเหรอ ท่านแม่ทัพ พวกเราควรทำแผลได้แล้ว ขณะที่ปิงเยี่ยนกำลังจะเดินหนีแม่ทัพหยวนเลยบอกนาง เจ้าไม่ต้องรีบร้อน ข้ายังมีเรื่องอยากถามเจ้า ตู้ปิน เจ้าเป็นคนคิดรอบคอบมาแต่ไหนแต่ไร เจ้าช่วยข้าคิดได้พอดี ข้าควรจะแสดงความรู้สึกกับหญิงผู้นั้นยังไง ปิงเยี่ยนเลยบอกเขา ท่านถามข้าแบบนี้ ข้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ข้าคิดว่าขอแค่จริงใจ คนนั้นจะต้องดีใจแน่ แม่ทัพหยวนจึงพูดขึ้นมา เจ้าก็มีเรื่องที่ไม่รู้เหมือนกันนะ สตรีบนโลกล้วนชอบของขวัญ พอดีเลย ข้าเอาภาพเหมือนของสตรีคนนั้นให้เจ้าดูละกัน ช่วยข้าดูควรมอบของขวัญอะไรดี ปิงเยี่ยนก็รู้สึกปวดใจยิ่งนัก แม่ทัพหยวนจึงหยิบภาพวาดส่งให้กับปิงเยียน เจ้าลองเปิดดูสิ พอปิงเยี่ยนเปิดภาพออกมาดู ก็พบว่าเป็นภาพของนาง ตอนที่นางเจอกับแม่ทัพหยวนที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง ปิงเยี่ยนตกใจมาก ไม่คิดว่าเขาจะรู้ความจริง แม่ทัพหยวนเลยพูดขึ้นมา หลายวันก่อนข้ากับสตรีคนนั้นพบกันอย่างรีบร้อน เงาและร่างของนางประทับลึกลงในใจข้าไม่อาจลบเลือน แต่วันนั้นรีบร้อนยิ่งนัก ข้ายังเห็นหน้าตาของสตรีนางนั้นไม่ชัด หลายต่อหลายครั้งในความฝัน ข้าเฝ้าคาดหวังว่านางจะหันมา ข้าเห็นหน้าตาของนางชัดเต็มสองตา ข้าเตรียมของขวัญชิ้นนี้ไว้นานแล้ว เจ้าช่วยข้าดูนะ ข้ามอบให้นาง แสดงความรู้สึก เจ้าว่านางจะชอบไหม ปิ่งเยี่ยนก็ร้องไห้ออกมา แม่ทัพหยวนจึงไปหยิบผ้าพันคอของนางที่เขาได้เก็บไว้ นี่เป็นผ้าพันคอผ้าไหมของฮูหยินแม่ทัพ ตามหลักแล้วควรคืนให้ฮูหยินของท่านแม่ทัพ แล้วปิ่งเยี่ยนก็รับผ้าพันคอนั้นมา และแม่ทัพหยวนก็พูดขึ้นมา ของขวัญชิ้นนี้เจ้าชอบหรือไม่ ปิ่งเยี่ยนก็ร้องไห้ทั้งน้ำตาและพยักหน้าให้เขา ท่านแม่ทัพ ข้าชอบมาก แม่ทัพหยวนจึงจับบ่าของนาง เจ้าเรียกข้าว่าจื่อเลิ่นดีไหม ปิ่งเยี่ยนเลยถามแม่ทัพหยวนว่าท่านรู้ชื่อจริงของข้า แม่ทัพหยวนเลยบอกกับนาง อาจารย์เจ้าบอกเรื่องที่ขึ้นเกี้ยวสลับแล้วแหละ แต่ไม่ว่าจะขึ้นสลับเกี้ยวหรือไม่ ข้าหยวนปู้ชวีสนใจแค่คนคนเดียว ก็คือเจ้าตู้ปิงเหยียน ปิงเหยียนก็ร้องไห้ออกมา และเรียกเขาว่าจื่อเลิ่น แล้วทั้งสองคนจึงกอดกัน พอรุ่งเช้าปิงเยี่ยนมาส่งอาจารย์หลิวที่หน้าค่าย พอข้ากลับไปแล้ว เจ้าต้องดูแลท่านแม่ทัพให้ดี ป้องกันพิษบาดแผลเขากำเริบ ต้องจำให้ขึ้นใจ เจ้าทำอะไรต้องระวังตัว ให้คนอื่นรู้ตัวตนว่าเจ้าเป็นหญิงไม่ได้เด็ดขาด กฎของทหารยากจะรับมือ ปิงเยี่ยนก็รับปากอาจารย์หลิว เจ้าค่ะ ท่านวางใจเถอะ ข้าเองจะระมัดระวังตัว จริงสิ พ่อบุญธรรม ข้ายังมีของอีกสิ่งหนึ่ง รบกวนท่านมอบให้น้องอวิหู จากไปถึงหลินโจวแล้ว พ่อบุญธรรมเดินทางโดยสวัสดิภาพ และอาจารย์หลิวก็เดินทางไปที่หลินโจว ที่จวนสกุลฉี เสี่ยวเฉียวมารายงานซือเจ้าว่า ไม่รู้ว่าในหญิงน้อยสามมีแผนการอะไร วันๆเอาแต่ไปเรือนของเหล่าไทจวินเอาอกเอาใจจนเหล่าไทจวินมีความสุขจะแย่ทั้งคนก็ชมว่าได้หญิงน้อยสามกตัญญูเรื่องดีๆนั่นไหลไปถึงจวนจี้ฉางชินเหมือนกระแสน้ำตอนนี้หางของนายหญิงน้อยสามกระดกขึ้นชี้ฟ้าอยู่แล้วซือเจาเลยพูดขึ้นมาเสี่ยวเฉียวหางกระดกหรือไม่ไม่สำคัญสำคัญก็คือจะทำยังไงจะจับหางนี้ไว้ได้ถึงจะเป็นเรื่องเร่งด่วนเสี่ยวเฉียวจึงบอกกับซือเจาว่าข้าขอยืนยันนั้นนางกับนายน้อยสามฝึกวรยุทธ์หากข้าตาฝาดให้ข้าไม่ตายดี
ซือเจาเลยถามเสี่ยวเฉียว เจ้าเห็นพวกเขาฝึกวรยุทธ์อยู่ริมกำแพงหรือเปล่า นั่นไม่สำคัญ ที่สำคัญคือให้เหล่าไทจวินเห็นเองกับตา นั่นถึงเป็นผลดี ต่อไปเจ้าต้องคอยสังเกต พวกเขาเผยพิรุธใดๆอีก เจ้าจะต้องจับให้อยู่หมัด เสี่ยวเฉียวเลยพูดขึ้นมา แต่พวกเขาตอนนี้
ไม่ให้ข้าเอายาไปส่งขึ้นข้างบนแล้ว
ข้าจะจับพิรุธพวกเขาอีกได้ยังไง มีหนำซ้ำช่วงนี้นายน้อยสามสีหน้าแดงเปล่งปลั่ง บางทียาที่ข้าส่งไปนายน้อยสามอาจจะไม่ได้ดื่ม สือเจาหรือเตือนนาง เสี่ยวเฉียว บางทีอาจจะพูดคำพวกนี้ ก็อย่าพูดอีก เสี่ยวเฉียวก็นั่งหงิกขึ้นมา ถึงยังไงหลังจากนายหญิงน้อยสามมานายน้อยสามก็มีกำลังวังชา สือเจาเลยเริ่มคิดหนัก ตู้ปิ่งเยี่ยนผู้นี้เป็นยอดนารีแห่งหยางโจวหลักแล้วที่นางพูดจับใจ ควรจะเป็นเพราะความงามสง่าปราดเปรื่อง แต่ตอนงานชุมนุมตรวจรายการบัญชีวันนั้น คิดว่านางจะพูดคำพูดพื้นๆทำให้ข้าไม่เข้าใจจริงๆ หรือว่านี่จะมีการปลอมแปลงอะไร เสี่ยวเฉียวได้พูดขึ้นมา ปลอมหรือไม่ปลอม ต้องลองดูถึงรู้ แล้วเสี่ยวเฉียวก็นึกมาได้ ข้านึกได้แล้ว ปีนั้นเหล่าไทจวินตอนมอบสินสอดทำห่านผลึกใสที่ล้ำค่าตัวหนึ่งโดยเฉพาะ ส่งไปที่ตระกูลตู้ ฐานะเครื่องแทนใจของนายน้อยสาม แต่หลังจากนายหญิงน้อยสามมาที่นี่ข้ากลับไม่เคยเห็นนางสวมมัน ท่านเคยเห็นนางสวมหรือเปล่า สือเจ้าก็บอกกับนางว่าไม่เคย เสี่ยวเฉียวเลยบอกว่านั้นพวกเราให้นางเอาห่านผลึกใสออกมา หากเอาออกมาไม่ได้ นางก็คือตัวปลอม สือเจ้าก็ชมเสี่ยวเฉียว เสี่ยวเฉียว เจ้ายังไม่เลอะเลือนจริงๆด้วย สือเจ้าก็ไปจับมือเสี่ยวเฉียว แผนการเจ้าดีมาก ผ่านไปอีก สามสี่ วันก็จะขึ้นสิบห้าค่ำ ตอนนั้นท่านยายจัดงานเลี้ยงในจวนสกุลฉี ทุกคนล้วนอยู่พร้อมหน้ากัน พอถึงเวลาเจ้าก็เสนอว่าจะดูห่านผลึกใสชิ้นนี้ต่อหน้าทุกคนในครอบครัว คิดแล้วตู้ปิ่งเยี่ยนผู้นี้คงได้เลิกคิดที่จะแก้ตัวเอาหน้ารอดได้เลย แล้ววันขึ้นสิบห้าค่ำจวนสกุลฉีก็ได้จัดงานเลี้ยง ทุกคนก็อยู่บนโต๊ะอาหารพร้อมหน้ากัน ท่านย่าจึงพูดขึ้นมาว่าครั้งที่แล้วเรื่องที่ปิ่งเยี่ยนตั้งท้องเป็นการเข้าใจผิด แต่พวกเจ้าน่ะจะยอมแพ้ไม่ได้ ท่านแม่เลยพูดขึ้นมาว่า เช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับปิ่งเยี่ยนก่อนล่วงหน้า มีข่าวมงคลในเร็ววันได้ แล้วทุกคนก็ดื่มฉลองร่วมกันท่านย่าจึงชมอวิหูว่าปิ่งเยี่ยนเจ้าสวมชุดพื้นสีม่วงอ่อนลายดอกสีแดงช่างงดงามจริงๆท่านแม่เลยพูดขึ้นมาว่าปิ่งเยี่ยนนี่เป็นชุดที่เหล่าไทจวินตั้งใจสั่งตัดให้เจ้าเป็นพิเศษยังไม่รีบขอบคุณเหล่าไทจวินอีก
อวิหูก็พูดขึ้นมาทันทีขอบคุณเจ้าค่ะท่านย่าท่านย่าเลยพูดขึ้นมาว่าคำโบราณว่าไว้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งพวกเจ้าดูนางสวมชุดนี้แล้วช่างงดงามเฉิดฉันสะดุดตาจริงๆท่านแม่ก็ชมท่านย่านั่นก็เป็นเพราะผู้อาวุโสอย่างท่านตาแหลมและสื่อเจ้าก็ส่งสัญญาณให้เสี่ยวเฉียวทำตามแผนเสี่ยวเฉียวบริน้ำชาให้ท่านย่าและพูดขึ้นมาว่าชุดนี้ของนายหญิงน้อยสามทำให้คนดูแล้วพางเพาสะดุดตานี่หากเพิ่มเครื่องประดับสักชิ้นนั่นก็จะทำให้ของที่สวยอยู่แล้วและสวยยิ่งขึ้นไปอีกท่านย่าเลยถามเสี่ยวเฉียวเสี่ยวเฉียวเจ้าว่านางควรเพิ่มอะไรเสี่ยวเฉียวได้ทีทำตามแผนขึ้นมาทันทีของชิ้นนี้เป็นของที่มีอยู่แล้วก็คือของสินสอดในปีนั้นห่านผลึกใสล้ำค่าที่ท่านสั่งคนทำขึ้นมาโดยเฉพาะชิ้นนั้นท่านย่าจึงนึกมาได้ใช่ที่เจ้าพูดมาแบบนี้ทำให้ข้านึกออกแล้วจริงสิปิงเยี่ยนตอนแรกข้าใช้ชื่อของเจ้าจ่ายเงินเป็นราคาแพงจ้างคนทำห่านผลึกใสที่มีชื่อเสียงและคุณค่าใดเจ้าไม่สวมล่ะเจ้ารีบไปสวมเร็วให้พวกเราทุกคนได้ชื่นชมอวิหูกับคุณชายสามก็มองหน้ากันคุณชายสามเลยพูดขึ้นมาท่านย่าท่านพูดถูกแล้วข้ากับปิงเยี่ยนจะกลับไปเอาห่านผลึกใสเดี๋ยวนี้คุณชายสามกับอวิหูก็พากันกลับไปที่ห้องพอกลับมาถึงห้องอวิหูก็เตรียมเก็บเสื้อผ้าจะกลับหยางโจวคุณชายสามได้ถามนางนี่นี่เจ้าจะทำอะไรอวิหูก็ตอบมาทันทีข้าจะกลับหยางโจวพร้อมกับวิ่งวุ่นเก็บข้าวของคุณชายสามเลยพูดขึ้นมาว่าเจ้าเจ้าว่าดอดหนีไปจะมีประโยชน์อะไรกันพวกเราพยายามหาวิธีก็สิ้นเรื่องอวิหูก็พูดขึ้นมาข้าไม่มีห่านผลึกใสนั่นด้วยซ้ำคิดวิธีอะไรอวิหูก็นึกขึ้นมาได้ข้าไปบอกกับท่านย่าได้ห่านผลึกใสข้าไม่ได้เอามาวางไว้ในเรือนที่หยางโจวคุณชายสามเลยบอกกับนางว่าหากเมื่อคู่ตอนเสี่ยวเฉียวตอบโต้เจ้าก็พูดแบบนี้บางทียังสามารถแก้ตัวเอาตัวรอดได้ตอนนี้พูดไปมันสายไปแล้วอวิหูก็พูดขึ้นมาว่าเช่นนั้นท่านก็แกล้งป่วยอีกรอบหมดสติไปก็ได้คุณชายสามเลยบอกว่านั่นก็ไม่ได้อวิหูก็หมดวิธีนี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้ฟังเสี่ยวเฉียวคนนี้ตั้งตัวเป็นศัตรูข้าอยู่เรื่อยคุณชายสามเลยบอกว่าเบื้องหลังนางมีเคอสื่อเจ้าอยู่อวิหูก็โมโหขึ้นมาเคอสื่อเจ้าก็เป็นอิสระเลวให้ตายสิอย่างมากข้าไปบอกว่าข้าคือหลี่อวิหูใช่ตู้ปิ่งเย็นอะไรนั่นดูว่าเขาจะทำอะไรข้าได้คุณชายสามเลยบอกให้อวิหูใจเย็นเจ้าอย่ารีบร้อนไปก่อนกล่าวค่อยๆคิดแล้วจู่ๆก็มีเสียงคนเคาะประตูแล้วเขาคนนั้นคืออาจารย์หลิว
อาจารย์เหตุใดท่านถึงกลับมาแล้ว
อาจารย์หลิวก็มองหน้าอวิหูครั้งนี้ข้ากลับมาเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่งข้าพบคนคนหนึ่งในจิงโจว
คือตู้ปิ่งเยี่ยนตัวจริงนางให้ข้าเอาของขวัญชิ้นนี้มอบให้กับมือขณะที่คุณชายสามจะรับของจากอาจารย์หลิวแต่อาจารย์หลิวกลับส่งให้กับอวิหูคุณหนูอวิหูอวิหูก็แปลกใจมอบให้ข้าหรอพออวิหูเปิดออกก็พบว่าเป็นห่านผลึกใสทั้งสองคนจึงกลับมาพบท่านย่าเคอสือเจ้าผู้นี้หาเรื่องพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งนี้ก็จะทำให้เขาต้องเสียแรงเปล่าพอมาถึงเสี่ยวเฉียวจึงพูดขึ้นมาเหล่าไทจวินได้หญิงน้อยสามไม่ได้สวมนี้เจ้าคะธัญญาก็มองไปที่คอของอวิหูปิ่งเยี่ยนห่านผลึกใสของเจ้าล่ะอวิหูก็ทำหน้าเศร้าๆธัญญาข้าว่าวันนี้อย่าดูเลยเจ้าค่ะทุกคนก็แปลกใจเสี่ยวเฉียวเลยพูดขึ้นมาว่าเหล่าไทจวินห่านผลึกใสนี่คือของที่นายน้อยสามและนายหญิงน้อยสามผูกสัมพันธ์บุพเพสันนิวาสท่านดูทุกคนล้วนเฝ้ารอสัมผัสความเป็นมงคลของห่านผลึกใสธัญญาเลยถามอวิหูว่าจริงสิปิ่งเยี่ยนเหตุใดเจ้าไม่สวมออกมาให้ทุกคนได้ดูล่ะแต่วิหูก็แกล้งเล่นละครธัญญาห่านผลึกใสเป็นของล้ำค่าวันที่สองที่ข้ามาถึงจวนก็มอบให้กับเทียนเล่ยคู่พวกเราสองคนไปหาแต่ก็หาไม่เจอซือเจาก็เสียวเฉียวก็เริ่มมีหวังในแผนของพวกเขาธัญญาเลยพูดขึ้นมาว่าเทียนเลยเหตุใดเจ้าถึงไม่ระวังขนาดนี้เสียวเฉียวเลยพูดขึ้นมาเหล่าไทจวินห่านผลึกใสนี่ล้ำค่ายิ่งนักคงจะไม่หายยังไร้ต้นสายปลายเหตุหรือว่าเป็นคนในบ้านขโมยจากที่ข้าดูหากเป็นคนในบ้านขโมยเด็กรับใช้สาวใช้ในเรือนของนายน้อยสามต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดคุณชายสามทนไม่ไหวพูดขึ้นมาเดี๋ยวเฉียวสาวใช้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแหละในเรือนข้าไม่มีขโมยเอาหูเลยพูดขึ้นมาเอาแหละท่านอย่าพูดกระตุ้นต่อมอยากรู้คนอื่นสิเอาข้าตึงเครียดยิ่งนักไม่ท่านแม่กับท่านย่าก็เครียดมากไปด้วยโตป่านนี้แล้วของก็ไม่รู้ว่าวางตรงไหนหากไม่ใช่มันหล่นออกมาเองข้าก็ไม่รู้ว่าควรอธิบายกับท่านย่ายังไงเอาออกมาเถอะ แล้วคุณชายสามก็หยิบห่านผลึกใสขึ้นมาทำให้ซือเจากระเสียวเฉียวตกใจมากเพราะไม่คิดว่าอวิโหจะมีห่านผลึกใสอยู่ที่ตัวอวิโหก็สังเกตท่าทางของซือเจาท่านย่าท่านไม่รู้อะไรปกติเทียนเลยชอบล้อข้าเล่นที่สุดเห็นข้าร้อนใจเขาก็มีความสุขจะแย่เมื่อคู่ข้าว่าเขาเยอะหน่อยเขายังตะโกนใส่ข้าและคุณชายสามก็แกล้งขึ้นเสียงอวิหูเลยพูดขึ้นมาท่านดูสิเขารังแกข้าธัญญาจึงดุเขาเทียนเลยต่อไปห้ามรังแกปิงเยียนของเราอีกคุณชายสามเลยบอกกับธัญญาว่าธัญญาใครว่าข้าแกล้งซือเจ้าก็อารมณ์เสียที่ทำแผนการไม่สำเร็จพอคุณชายสามกับวิหูกลับมาที่ห้องอวิหูก็กำลังพับเสื้อผ้าอยู่คุณชายสามเลยถามนางว่านี่เจ้าจะไปหรออวิหูเลยแกล้งตอบเขาไปว่าใช่ข้าจะไป คุณชายสามเลยพูดขึ้นมาพวกเราอุตส่าห์ผ่านด่านนี้ได้อย่างราบรื่นเหตุใดเจ้ายังจะไปอวิหูเลยพูดขึ้นมาด่านแล้วด่านเล่าแล้วก็อีกด่านใครจะไปรู้ว่าด่านต่อไปที่รอข้าอยู่คืออะไรอยู่ในจวนสกุลฉี่ของพวกท่านแสดงละครเหนื่อยจะแย่ไม่เหนื่อยแย่ก็ต้องอึดอัดใจแย่คุณชายสามเลยบอกกับนางว่าแล้วเจ้ารับปากช่วยข้าอีกแรงไม่ใช่หรออวิหูก็รีบบอกเขาข้าไม่ช่วยแล้วแต่คุณชายสามก็ไม่ยอมเจ้ารับปากข้าช่วยจับคนชั่วไม่ใช่หรออวิหูก็สวนขึ้นมาข้าไม่จับแล้วคุณชายสามเลยแกล้งพูดขึ้นมาว่าเอาล่ะเช่นนั้นเจ้าจะเตรียมไปเมื่อไหร่อวิหูก็เลยบอกกับเขาข้าอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นเจ้าไม่ต้องยุ่งคุณชายสามเลยแกล้งบอกกับนางเช่นนั้นเจ้าตัดสินใจจะไปข้าก็ห้ามไม่ได้ไปก็ไปให้เร็วหน่อยเถอะยังดีที่เหล่าไทจวินคิดรอบคอบหาผู้หญิงอีกคน
ให้ข้าเรียบร้อยแล้ว
อวิหูก็เกิดอาการหึงขึ้นมาทันทีสลัดเสื้อผ้าใส่หน้าเขาข้าฉี่เทียนเล่ยแต่ไหนแต่ไรมาเกียรติหนึ่งผัวสองเมียข้าเคยแอบสัญญากับตัวเองที่ทางแต่งเมียคนที่สองเด็ดขาดข้าแต่งกับเจ้าแล้วสาวคนนั้นข้าไม่แม้แต่จะมองข้ามอบความจริงใจให้รับได้เพียงคุณหนูหลี่แห่งสำนักยุทธหยางเว่ยคนเดียวข้าก็จนปัญญาหากคุณหนูหลี่จะไปให้ได้เช่นนั้นก็ช่างเถอะฝืนใจไปลังจะจะยิ่งแย่เพียงแต่ว่าดีที่เด็กสาวคนนั้นสวยกว่าคุณหนูหลี่เยอะมากเลยยังมีความงดงามที่ละมุนละไมมากดูแล้วก็อ่อนโยนมากด้วยทำไมเจ้ายังไม่เชื่ออีกหรอข้าจะให้เจ้าดูภาพของนางนะระหว่างที่คุณชายสามพูดอวิหูก็งอนเขาตลอดเวลาคุณชายสามก็หยิบอะไรบางอย่างขึ้นมาโฉมงามจริงๆด้วยอวิหูก็แอบชะเง้อมองคุณชายสามเลยถามนางเจ้าอยากดูหรอข้าจะให้เจ้าดูพออวิหูเข้าไปดูก็พบว่าเป็นหน้าของนางเองเป็นไงยังสวยกว่าหลี่อวิหลูเยอะเลยใช่ไหมอวิหูก็แกล้งงอนเขากำลังจะเดินหนีออกไปคุณชายสามก็ดึงแขนนางไว้แล้วบอกกับนางว่าเจ้าไม่ไปได้ไหมข้าไม่ต้องการเด็กสาวที่เป็นยอดนารีอะไรข้าต้องการแค่เจ้าหลี่อวิหูอวิหูเลยถามเขาว่าท่านชอบข้าจริงๆหรอคุณชายสามเลยบอกกับนางเจ้าช่างซื่อบื้อจริงๆเจ้าดูไม่ออกจริงๆหรอว่าข้าฉีเทียนเลยมีแต่เจ้าเต็มไปทั้งหัวใจอวิหูก็พูดกับเขาว่าข้าทะลุเข้าไปในหัวใจท่านไม่ได้สักหน่อยข้าข้าไม่รู้คุณชายสามก็จุบไปที่ปากอวิหูใช้นี่เป็นหลักฐานอวิหูก็แอบยิ้มคุณชายสามได้ถามนางขึ้นมาทำไมยังไม่เชื่ออีกหรออวิหูก็ส่ายหน้าคุณชายสามก็เข้าไปจุบอวิหลูอีกแบบนี้ล่ะอวิหลูเลยบอกว่ายังขาดอีกนิดคุณชายสามก็เข้าไปจุบนางอีกแบบนี้เชื่อได้ไหมอวิหูก็พยักหน้าในเมื่อเจ้าเชื่อข้าแล้วเช่นนั้นก็ดีแล้วอวิหูก็ดึงคุณชายสามเข้ามาจูบ